สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง วันนี้ดิฉันจะขอพาทุกท่านไปรับฟังเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ได้ตายไปแล้ว แต่กลับมาเล่าให้เราฟังได้ว่าเขาไปเจออะไรมาบ้าง เขาคนนี้ไม่ได้เป็นพระไม่ใช่นักปฏิบัติธรรม ไม่เคยเชื่อในเรื่องนรกสวรรค์ แต่เพราะอุบัติเหตุในค่ำคืนหนึ่งทำให้เขาต้องเดินทางไปยังอีกโลกหนึ่งโดยที่ไม่มีเสียงพูด ไม่มีร่างกาย ไม่มีเวลา และไม่มีทางอธิบายเป็นคำพูดได้ครบถ้วน นี่คือเรื่องของคุณวิทยวัฒน์ อายุ สี่สิบสาม ปี เจ้าหน้าที่ขับรถพยาบาลประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ได้เขียนจดหมายมาหาดิฉัน เพื่อเล่าเรื่องที่เขาไม่มีวันลืม อาจารย์ครับ ผมไม่เคยเชื่อเลยว่าคนเราจะตายแล้วไปไหนต่อ ผมคิดว่าพอตายก็คือจบ แต่คืนนั้นผมตายไปจริงๆ แล้วได้เห็นว่ามันยังไม่จบเลยครับ คืนวันอาทิตย์ ฝนตกพรำๆ คุณวิทยวัฒน์ขับรถกลับจากส่งผู้ป่วยด่วนที่โรงพยาบาลจังหวัด เส้นทางเงียบสนิท มีเพียงเสียงปัดน้ำฝนกับลมหายใจของตัวเอง ถนนลื่น ไฟข้างทางดับเป็นช่วงๆ เขาเริ่มง่วง แต่ยังพยายามประคองรถให้ตรงทาง แล้วทันใดนั้น เหมือนมีเงาบางอย่าง พุ่งผ่านหน้ารถ เขาหักพวงมาลัยกระทันหัน รถหมุนคว้าง เสียงเบรกดังสนั่น แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท เขาคิดว่าเขาสลบไป แต่พอลืมตาขึ้นมา เขากลับพบว่าตัวเองยืนอยู่ริมถนน ไม่ใช่ในรถ ไม่ใช่บนเตียงโรงพยาบาล แต่ยืนมองดูร่างของตัวเองที่นอนแน่นิ่งอยู่ข้างรถพยาบาลที่ชนเข้ากับเสาไฟฟ้า รอบตัวเงียบ ไม่มีเสียง ไม่มีแสงไฟ ไม่มีผู้คน เขาเดินเข้าไปใกล้ สับสน ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นจากด้านหลัง เสียงของผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง ที่ฟังดูอบอุ่น แต่แฝงความรู้สึกมากกว่าที่จะอธิบายได้ ลูกเอ๋ย ยังไม่ถึงเวลาของเจ้าเลยนะ ยังมีเรื่องต้องกลับไปสะสางอีกหลายอย่าง เขาหันกลับไปช้าๆ เห็นหญิงชราผมขาว ใบหน้าใจดี ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง รอบตัวเธอมีแสงจางๆ ลอยคลอเหมือนหมอกสีทอง เสื้อผ้าธรรมดาแต่ดูสะอาด แววตาของเธอเหมือนคนที่รู้จักเขามานานแสนนาน มานี่สิลูก ยายจะพาไปดูเมืองสวรรค์ จะได้เข้าใจว่ายังมีอะไรอยู่อีกมากมายที่เจ้ายังไม่เคยเห็น เขาเดินตามเธอไปโดยไม่ลังเล เพียงแค่จับปลายมือเธอทุกอย่างรอบตัวก็เปลี่ยนไป แสงสลัวสลัวกลายเป็นแสงนวลอบอุ่น พื้นถนนเปียกๆ กลายเป็นทางเดินที่มีประกายแวววาว เหมือนหินแก้ว กลิ่นหอมอ่อนๆลอยมาตามลม เสียงเหมือนระฆังแก้วดังก้องอยู่ในอากาศ ต้นไม้สูงใหญ่ ใบเป็นสีเขียวใสเรืองแสง และฝูงผีเสื้อที่ใหญ่กว่าฝ่ามือ บินวนรอบตัวเขาอย่างอ่อนโยน หญิงชราพาเขาเดินไปยังลานกว้างแห่งหนึ่ง ตรงกลางมีต้นไม้ใหญ่ แผ่กิ่งเหมือนร่มขนาดมหึมา มีแสงดาวโปรยลงมาเหมือนฝน มีเสียงสวดมนต์คล้ายถ้อยคำที่ไม่ได้พูดเป็นภาษา แต่เขากลับเข้าใจ ที่นี่คือเมืองพักใจของดวงวิญญาณที่มีบุญ คนที่ทำความดีเอาไว้ แม้เพียงเล็กน้อย จะได้มาสัมผัสที่นี่ก่อนกลับไปเกิด เขารู้สึกเหมือนทุกทั้งชีวิต ถูกถอดวางไว้เบื้องหลัง ไม่เหลือแม้แต่ความโกรธ ความคับแค้น หรือความเสียใจใดๆ เขาเพียงอยากอยู่ตรงนี้ให้นานที่สุด แต่แล้วในขณะที่กำลังเดินต่อ เขาก็สะดุดเข้ากับก้อนหินเล็กๆที่อยู่ริมทาง เหมือนแรงโน้มถ่วงเปลี่ยนไป ร่างของเขาร่วงหล่นลงทันที ภาพทุกอย่างมืดสนิท แล้วแสงสว่างจ้าก็กระแทกตาเขาอย่างรุนแรง เสียงเครื่องมือต่างๆดังติ๊ดติ๊ดเสียงคนตะโกนลั่นว่าเขาฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว เขาสะดุ้งเฮือกรู้สึกเจ็บแปลบกลางหน้าอกเหมือนถูกกระแทกแรงๆ สายตาพร่ามัว เห็นหน้าหมอ พยาบาล และเจ้าหน้าที่กู้ชีพ ล้อมรอบเขาอยู่ น้ำตาไหลออกมาเอง ไม่ใช่เพราะเจ็บ แต่เพราะใจยังอยากอยู่ตรงนั้น ยังไม่อยากกลับมา หลังเหตุการณ์วันนั้น หมอบอกว่าหัวใจเขาหยุดเต้นไปเกือบห้านาที เกือบจะเรียกวันนั้นว่าวันสุดท้ายของเขาแล้ว แต่เขากลับมาได้ พร้อมบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดชีวิต ผมไม่กลัวความตาย แต่ผมกลัวตายไปโดยที่ยังไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำ หลังจากที่เขากลับมาได้ไม่นาน ร่างกายก็ฟื้นตัวเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ในใจของคุณวิทยวัฒน์ยังคงรู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างในตัวเขาเปลี่ยนไป เขาเริ่มฝันฝันทุกคืน ฝันว่าเดินอยู่บนทางเดิม ฝันว่าได้ยินเสียงของหญิงชราคนนั้น ฝันว่าอยู่กลางลานที่มีต้นไม้ใหญ่ และแสงดาวโปรยลงมาเบาๆ เหมือนวันนั้นไม่มีผิด ตอนแรกเขาคิดว่าอาจจะเป็นแค่ภาพหลอน แต่เมื่อฝันนั้นเกิดขึ้นทุกคืน ทุกคืน จนแม้แต่ตอนตื่น เขาก็ยังรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงสวดมนต์บางอย่างอยู่แผ่วๆใกล้หู จนวันหนึ่ง เขากำลังขับรถกลับบ้าน ระหว่างทางได้มีหญิงชราคนหนึ่งเดินอยู่ข้างถนน ผมหงอกขาว เสื้อผ้าสีจางๆ และท่าทางคุ้นตาอย่างแปลกประหลาด พอขับรถผ่าน หัวใจเขาเกิดสะดุด ใช่เลย เธอคือหญิงชราที่พาเขาเดินชมเมืองสวรรค์ในวันที่เขาตายไป เขารีบจอดรถลงไปดู แต่กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีร่องรอยของคนเดิน ไม่มีแม้แต่รอยเท้า มีเพียงกลิ่นหอมบางๆลอยอยู่ในอากาศ หลังจากวันนั้นผ่านไปทุกอย่างในชีวิตของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิด เขาเริ่มรู้ทันใจคนมากขึ้น รู้ว่าใครกำลังพูดโกหก รู้ว่าใครกำลังทุกข์แต่ไม่พูด รู้ว่าคนไข้คนไหนจะไม่รอด แม้หมอจะยังไม่ยืนยัน มีหลายครั้งที่เขาได้ยินเสียงแผ่วๆเตือนอยู่ในหัว เสียงของหญิงชราที่พูดว่า เจ้าอย่าลืมสิ่งที่เจ้าสัญญาไว้ เจ้าเคยขอให้ยายพากลับมา เพื่อใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับโอกาสที่สอง เขาไม่ได้ไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะรู้ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะหัวเราะเยาะ แต่กับคนไข้บางคนที่อยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิต เขามักจะนั่งข้างๆ แล้วบอกเบาๆว่า หากคุณได้ไป แล้วเห็นต้นไม้ใหญ่ที่มีแสงดาวตกอยู่เบื้องหน้า อย่าเพิ่งกลัวนะครับ เพราะตรงนั้นไม่ใช่จุดจบ แต่แค่เป็นทางผ่านเพื่อให้คุณรู้ได้ว่า คุณเคยมีค่ามากแค่ไหนในโลกนี้ หลายคนบอกว่าเขาเปลี่ยนไป นิ่งขึ้น ใจเย็นขึ้น เหมือนคนที่ผ่านเรื่องหนักอะไรบางอย่างมา แต่สำหรับเขา เขารู้ดีว่าสิ่งที่ตามกลับมาจากโลกนั้น ไม่ใช่ผี ไม่ใช่วิญญาณ ไม่ใช่พลังพิเศษ แต่คือคำสัญญา คำสัญญาที่เขาให้ไว้กับผู้หญิงแก่ใจดี ที่ชื่อเขาก็ไม่รู้จัก ที่พาเขาเดินดูโลกอีกฝั่งหนึ่งในวันที่เขาตาย และคำสัญญานั้นยังตามเขาอยู่ในทุกลมหายใจ เตือนให้เขาไม่หลงลืมคุณค่าของชีวิต แม้จะผ่านมากี่วันก็ตาม ดิฉันอาจารย์ฟางขอลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจะจากกันขอฝากไว้สักประโยค บางคนไม่เคยได้โอกาสครั้งที่สอง แต่บางคนตายแล้วได้กลับมา เพื่อทำในสิ่งที่เขาควรจะทำตั้งแต่ยังมีลมหายใจ ดิฉันอาจารย์ฟางขอลาไปก่อนค่ะ และก่อนจะจบเรื่องในวันนี้ขอฝากเอาไว้สักประโยค บางคนไม่มีโอกาสได้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน จนกระทั่งเขาไม่มีมันอีกแล้ว หากคุณยังมีลมหายใจอยู่ในวันนี้ อย่าลืมใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด เท่าที่จะทำได้ และหากคุณยังเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ในคำสัญญาจากอีกภพหนึ่ง ในความลับของโลกหลังความตาย ขอฝากกดติดตามช่องนิมิตพิศวง เพื่อเราจะได้ออกเดินทางไปค้นหาความจริง ในโลกเร้นลับนี้ด้วยกันอีกครั้ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ